นะกล้ามห่างกัน
ไหนลูกไหนใส่ที่เออ นั่นแน่ โอ้โหปูนา ขาเกเปล่า
อืม ตัวใหญ่ เนี่ยแม่ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่แล้วนะ
แซ่บหลัง
อือหือโอ้โห
ตัวผู้
เจ้าคุณแล้วมันไม่กลัวมากัดเหรอ
<laughs> ผมยังไม่กล้าจับเลย
โอ้โห
อืม <laughs> นะ
แล้วรูเดิมอยู่นะ
แม่นู่นทางนู้นมันยังไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่รู้ หรอ
ทางนู้นนั้นน่ะ รูเดิมมันยังไม่ขึ้นเลย
อยู่ราชบุรี
อืม
บ้านอยู่หมู่ไหนเนี่ย
อืม เช่าห้องอยู่ดอนตะโก ใช่ค่ะ
โอ้ ขอหอยไปเลี้ยงเหมือนกันอะ ที่บ้าน หอยเยอะ
มันยังไม่ขึ้น
มันขึ้นจะเป็นขี้เมา
พี่ชื่ออะไรคะ
แล้วกันพุทธิชัยอันตะโกค่ะ
<laughs>
เด็กชายเดี๋ยว เด็กชายนะสะกดดิ
ไอตัวนี้มันหายท้องไม่แต่มันไม่ตายเหรอ
วอ วอแหวน
วอแหวน
ชอช้างแผ่นอากาศยอยักษ์ค่ะ
ชอช้างหายกาดยอยักษ์ วุฒิชัย
ค่ะ
นามสกุลนออัน
ใช่ค่ะ
ตะโกอายุ
ตอนตอน นี้เหรอ
ย้ายมาเรียนนี่
ครับอืม ตอนนี้หยุดอยู่เหรอหรือ
ครับเรียนออนไลน์
วันนี้วันอาทิตย์
เรียนออนไลน์
ครับ
แล้วทำไมถึงชอบ เลี้ยงปูอ่ะ
เปล่าค่ะจะสอนให้น้องเลี้ยงอะค่ะ
เพิ่งเพิ่งมานี่เลยครับ
อ๋อ
โหสบายเลยสองคน
อยู่เลี้ยงเรียนเรียนออนไลน์มากี่วันแล้ว
อันสองสามอาทิตย์นะ
สองสามอาทิตย์เหรอแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ
อ่ะแล้วมือมือ
ก่อนหน้านั้น
ก็จะเลี้ยงเลี้ยงวัวไปด้วยค่ะ
เลี้ยงวัวเหรอเรารับจ้างเหรอ
วัวเราเองนี่แหละ
วัว วัวแฟนค่ะแล้วก็พอดี ต้องไล่มาตอนนี้ต้องไปหาที่เช่าใหม่
อืม เอาเหรอเอาวัวนั้นน่ะนะ
ใช่ค่ะ
ครับอืม
อืม
ก็ลำบากอยู่
ลำบากนี่คือ
ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่ออะไร
นั่นฮะอันนี้นั่นทันนั่นทัน
นัทพัฒน์พัฒน์ท้าย
วัวเราเองเหรอครับ
ครับ
กี่ตัว
นอนไม่กัดนอนนันทอทหารพอพานแหกกาดทะพุเท่านอนหนูกะลัน
สามสิบสี่
เลี้ยง
อ๋อทั้งของเราเองอ่ะเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
แต่ตอนนี้มันก็ลำบากเพราะช่วงนี้วัวเป็นโรคไอ้ lumpy skin เสียค่ายาก็เยอะอยู่
อืม
เหรอ นี่เลี้ยงเลี้ยงวัวลำบากแค่ไหนอะครับ
ก็ต้องหาที่เช่าอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้เช่าที่เขาแล้วนี้เขาจะไม่ให้เช่าแล้วอะ
เจอไหม
เพราะอะไรไม่รู้
เพราะว่า
พี่รองเท้า
เจ้าของที่กับคนที่ให้เช่าคนที่ดูแลเป็นคนละคนกันอะ
อ๋อ แล้วเห็นว่าตอนนี้ปัญหาเลี้ยงวัวนี่ก็ลำบากอยู่
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องโรค lumpy skin อะ
เหรอ
ก็เสียค่ายาไปเยอะอะค่ะ
เหรอทำให้เกิดปัญหากระทบผลกระทบเหรอ
ใช่ค่ะวัวจะเป็นโรค
อืม ครับ
แต่ก็ต้องรักษาไป
แล้วแล้วเป็นไหมของเราเป็นไหม
เป็นแต่ว่าตอนนี้ฉีดยาไปหมดแล้วอะรักษาก็หายหมดแล้ว
ครับ อืม แล้วตอนนี้เราความเป็นอยู่เป็นยังไงอะครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ
เหรอ วันนี้เห็นก็พาลูกมาจับปูเอาไปทำอะไรกันนะ
เอาไปให้น้องหัดเลี้ยงอะค่ะ
ครับ
เพื่อจะมีรายได้เสริม
อ๋อเลี้ยงปูมันเยอะเหรอครับแถวเนี้ย
ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
เหรอ
เพิ่งจะเคยมาฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
บ้านบ้านอยู่ไหนคะเช่าห้องเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เรียนเรียนที่ไหนดอนดอน
น้องเหรอคะเรียนแพทย์สายวิทยา
แค่ทราย
โอเคค่ะ
อยู่นี่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเก้าขวบแล้วคะอยู่อยู่โรงเรียนไหน
อันนี้อยู่ อยู่เพชรบุรี ก็
อืม
จันทร์ถึงเสาร์ก็จะไปทำงานแล้วก็กลับมาเลี้ยงวัวตอนเย็นนะ
เหรอทำงานที่
อ่า บ้านไร่ค่ะบริษัทสุพรีมอินเตอร์กู๊ด
อ๋อ
เป็นโรงงานหรือว่าไงคะเป็นแม่บ้านเนาะ
ใส่กล่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราเราใช้อะไรเลี้ยงอ่ะรองปูนเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอมาศึกษามาก็จะเป็นพวกรองปูนรองผ้าใบอะค่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะเอาไปขายได้โลเท่าไหร่อะ
มันไม่ขยับ
ฮะ
ก็ยังไม่แน่ใจค่ะตอนที่ดูก็มันจะมีฟาร์มที่เขา
อืม
ซื้อซื้อพันธุ์ปูจากเขาแล้วก็
อืม
ส่งคืนเขาโลละ
ปูนาไม่ยากหรอกแต่เพียงแต่ว่ามันต้อง
ต้องดูสถานที่